ทริป finland ที่ผมไปมาล่าสุดเนี่ยผมเช่ารถไฟฟ้าขับตลอดทั้งทริปเลยครับ คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังครับว่าถ้าเราไปเที่ยวแล้วเราเช่ารถไฟฟ้าขับเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง หาที่ชาร์จยากไหมมันต้องแยกกันชาร์จหรือเปล่า ค่าเช่ารถเป็นยังไง ค่าชาร์จแพงไหมหรือแม้กระทั่งว่าเราต้องชาร์จยังไงบ้างด้วยนะแต่ขอบอกตามตรงเลยนะผมไม่เคยขับรถไฟฟ้านะครับเพราะตอนอยู่ที่ไทยเนี่ยผมก็ขับแต่รถน้ำมันอย่างเดียวนะไม่มีประสบการณ์เรื่องรถไฟฟ้ามาก่อนเลยนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ขับรถไฟฟ้านะและในทริปนี้เนี่ยผมเช่ารถผ่านบริษัทชื่อว่า Europcar ครับซึ่งเป็นบริษัทเช่ารถยักษ์ใหญ่ของทางยุโรปเลยนะส่วนรายละเอียดเรื่องการเช่ายังไงเตรียมเอกสารอะไรบ้างเนี่ยผมจะยังไม่บอกไว้ในคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครอยากทราบเนี่ยก็ไงทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกต่อไว้ให้แล้วกันว่าการเช่ารถที่ยุโรปต้องทำยังไงบ้าง ส่วนเหตุผลหลักๆที่ผมเช่ารถไฟฟ้าในทริปนี้เนี่ยบอกตามตรงคือผมก็อยากลองนั่นแหละครับ ว่าถ้าเราไปเที่ยวแล้วเช่ารถไฟฟ้าขับเนี่ยมันจะเหมาะกับครอบครัวผมหรือเปล่าและทางแถบสแกนเนี่ยเขารณรงค์เรื่องการใช้รถไฟฟ้ากันมากๆถึงกับบางประเทศเนี่ยตั้งเป้าเรื่องว่ารถน้ำมันต้องหมดภายในไม่กี่ปีนี้เลยนะและราคาค่าเช่านั้นเนี่ย ราคามันถูกกว่ารถน้ำมันในขณะเดียวกันพอสมควรเลย และในแถบนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าให้เช่าก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบเลยนะแต่ด้วยข้อจำกัดที่ว่าบ้านเรามีห้าคนเนาะตัวเลือกเลยมันน้อยลงแหละเลือกเป็นรถคันใหญ่ที่สามารถขนเราได้ขนของเราได้หมดเนี่ยก็เลยไปถูกใจกับตัว Volkswagen รุ่น ID Buzz นะครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆรถตู้น่ารักน่ารักแบบนี้ซึ่งออกมาไม่กี่ปีเองนะเขาก็มีให้เช่าด้วยนะเก๋มากซึ่งเส้นทางการขับรถทั้งหมดของทริปนี้เนี่ยผมเริ่มต้นจากเมืองลูเลียประเทศ sweden นะแล้วก็ขับรถไปที่เมืองคัวนีเอมิประเทศ finland จากนั้นไปต่อกันที่หมู่บ้านซานตาคลอสที่เมืองโรวานีเอมิประเทศ finland เหมือนกันแล้วก็ขับขึ้นเหนือไปอีกไปทางเมืองเลวีจากนั้นก็วนกลับมาที่เมืองลูเลียประเทศ sweden เหมือนเดิมแล้วก็คืนรถนะครับระยะทางทั้งหมดที่ผมขับเนี่ย ก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะเอาจริงลากตามเส้นเนี่ยคือมันไม่ถึงหรอกแต่ว่าแต่ละเมืองเนี่ยเราพัก สองสาม วันแล้วก็เรามีการขับรถไปนั่นมานี่ไปเที่ยว แหล่งสำคัญไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของอย่างเงี้ยมีเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางโดยรวมประมาณนี้ และสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับครอบครัวขนาดกลางเหมือนผมที่เดินทางกัน สี่ห้า คนนะเพราะมันขนของได้เยอะมาก กระเป๋าผมเนี่ย ไซส์ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง นิ้วเนี่ย ประมาณสามใบนะครับแล้วก็มีของจุกจิกเยอะแยะไปหมดเลย อย่างเงี้ย เก็บได้หมดนะครับพร้อมกับนั่งแบบหลวมๆสบายๆเลยคือเดินทางคือไม่เดือดร้อนและยิ่งมีเด็กเนี่ยกับประตูสไลด์เนี่ยผมว่าสบายมาก เรามาดูเรื่องค่าใช้จ่ายกันบ้างครับ ค่าเช่ารถไฟฟ้าส่วนใหญ่แถบนี้เนี่ยราคามันจะถูกกว่ารถน้ำมันนะผมเน้นว่าส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ทั้งหมดนะ ส่วนเรื่องค่าชาร์จไฟเนี่ย สรุปรวมมาให้แล้วผมเสียค่าชาร์จไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ บวกลบคูณหารเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกับระยะทางประมาณเกือบ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรตรงนี้นะก็ตีเป็นเงินต่อกิโลคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณสิบบาทต่อกิโลเมตรฮะมันก็เอาเรื่องอยู่นะก็แพงอยู่ แต่ว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันจะลดลงได้เยอะเลยถ้าเรามีการวางแผนเรื่องที่พัก ที่สามารถชาร์จรถ อี วี ได้ด้วย ยกตัวอย่างจาก Airbnb แล้วกันนะ ที่ผมใช้ประจำ เราสามารถกดฟิลเตอร์ส่วนนี้ได้ว่าให้บ้านที่โชว์มาหาเราเนี่ยมีที่ชาร์จสำหรับรถไฟฟ้าอยู่ด้วย แล้วก็ระบบก็จะโชว์มาเลย แต่ว่าตัวเลือกมันก็หายไปเยอะนะ แต่ว่าผมไม่ได้เลือกนะฮะ ผมเลือกที่พักจากทำเลเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดส่วนนี้ไปไม่ได้ plan เรื่องนี้มา ส่วนใหญ่ถ้ามานี่ก็ต้องต้องเลือกหัวชาร์จเร็วเนาะชาร์จ ดี ซี
หัวชาร์จมันมีแบบสองแบบนี้เหรอ
ใช่ชาร์จแบบชาร์จเร็วไงชาร์จ ดี ซี คนที่ขับรถไฟฟ้าน่าจะรู้หัวจะเป็นอย่างนี้ กับชาร์จปกติคือมันจะปิดอันนี้ไว้นี่ชาร์จแค่นี้ไฟมันจะช้าถ้าชาร์จ ดี ซี มันจะชาร์จเต็มชาร์จเร็ว
อันไหนนะ
นี่ไงปกติมันจะปิดไว้อย่างนี้ ถ้าชาร์จไฟบ้านชาร์จไฟอะไรที่มันไม่เร็วของมาชาร์จแค่นี้มันจะเสียบนี้ไม่ได้แล้วหัวมันเป็นอย่างนี้ไง เราต้องถอดนี้ออกปึ๊บนี่คือการชาร์จ ดี ซี
นี่ชาร์จเร็ว
ชาร์จเร็ว แต่ว่านี้แหละอะชาร์จ
เอ้า สมมุติว่าอันนี้ได้ด้วย
Charge and pay มันก็อยู่นี่ไงตำแหน่งนี้มันก็ไม่มีที่ไหนแล้วเนี่ยชาร์จเรียบร้อยแล้ว มันก็เช็คจากแอปเราคือเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว มันคือการชาร์จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนภาษาให้ ชวบ ภาษาอังกฤษ อ่านี่ แบตเตอรี่ปึ๊บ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  คือส่วนใหญ่นะ นี่ไปตรงสว่างสว่าง คือส่วนใหญ่นะฮะมา มาแถบเนี้ย เงินสดใช้ไม่ได้นะบางที่เขาจะบอกว่าเลยไม่ใช่เงินสดเพราะฉะนั้นตู้ชาร์จเนี่ยจะบางที่ส่วนใหญ่ที่เจออย่างนี้ดีกว่าเพิ่งมาเจอตู้เนี้ยที่สามารถรูดการ์ดรูดบัตรตรงนั้นได้ส่วนใหญ่จะใช้แอปแล้วก็ ลิงก์บัตรเครดิต หรือเป็นแบบสแกน อาร์ เอฟ ไอ ดี เป็นการ์ดอะไรอย่างเงี้ยได้เลย เพราะฉะนั้นถ้ามีบัตรเครดิตแล้วคุณอยากชาร์จแต่คุณไม่มีแอปเนี่ยคุณทำไม่ได้นะไม่มีเน็ตก็ทำไม่ได้
อืม
อืม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวมาดีๆเรื่องแอป คือผมมาเตรียมตัวไม่ดีผมก็มาอย่างเงี้ย มาถึงหน้าตู้เขาทำยังไงวะลองโหลดมั่วนั่นนี่ถามนู่นถามนี่อ๋อโอเคก็เลยรู้ โอ้ยหนาวจริง อ่ะนี่ดู charging นี่ชาร์จอยู่ นาทีละสี่กิโลเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้ เห็นนะ แล้วก็ตอนนี้เราได้ขับได้หกสิบเก้ากิโลทั้งหมด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ รถนี่คันนี้มัน default ตั้งไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และดูสถานที่ที่เราจะไป ตอนนี้เราเป็น stop over นี่ เราจะไปถึงอีกสองร้อยกว่ากิโลเมตร มันก็แนะนำให้ชาร์จตรงจุดนี้อีกที่หนึ่ง อ่านี่เห็นนะ ตรงนี้มันแนะนำให้ชาร์จยี่สิบสี่นาที เราไปชาร์จที่นู่น เจ็ดนาทีเพื่อขับเรื่องนี้ แล้วค่อยไปชาร์จที่นี่ก็ได้เพราะปลายทางเรามีเท่านั้น
The water.
นี่ชาร์จมาครึ่งชั่วโมงละ
The yeah,
เห็นปะ
water tagging.
เราชาร์จมาครึ่งชั่วโมง ที่ตู้นี้
Yeah, lost.
แต่แอปนี้ไม่ได้บอกว่าชาร์จที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
Yeah, lost me.
ก็มานั่งดูในรถอะ
มันอาจจะมี อาจจะมีแอปอื่นๆที่น่าจะดีกว่านะฮะผมไม่รู้เหมือนกัน ผมเจอแอปนี้แล้วมันใช้โอเคก็แค่นั้นผมไม่ได้เปรียบเทียบเรื่องค่าใช้จ่ายหรือค่า ค่าบริการอะไรมากขึ้น แต่โอเคใช้แอปนี้แล้วมันก็ทั้ง sweden finland ทั้งตรงไหนมันก็เจอได้ ประมาณนี้ แนะนำมาแล้วกันนะ คิดดูถ้ารถน้ำมันเมื่อกี้นะ กาแฟสามแก้วไส้กรอกหนึ่งอันเติมเสร็จกลับไปแล้ว เรียบร้อยแล้วฮะ เราใช้ไปสี่สิบห้านาที เพียงพอที่จะเดินทางต่อ แล้วก็กด stop ใช่ไหม ปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนี้มันจะตัด ตู้ตัดเรียบร้อยแล้วปั๊บเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นไฟสีขาว ครับเนี่ยอันนี้คือเสร็จละ แต่เราจะดึงออกอย่างนี้ได้เลย <laughs> เขาคือมันเสร็จแล้วไง
เท่าไหร่
นี่คือเสร็จทั้งหมดแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม นี่นี่ใช้เวลาผมก็จะสรุปให้ตรงนี้หมด เรียบร้อยจบ
เท่าไหร่เท่าไหร่ไอ้แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตะกี้เหรอ Activity เอา ทั้งหมดหกร้อยสาม เอส อี เค sweden โครนคูณสี่เข้าไป สองพันสี่เลยวะไม่แพงวะ ส่วนเรื่องการใช้งานเลย จากประสบการณ์ที่ใช้มาทั้งหมด เจ็ดแปด วัน ประมาณนี้ใช้ทุกวันออกบ้านทุกวันจอดทุกวัน เดี๋ยวขอพูดถึงโดยรวมก่อนที่ชาร์จนะ หาไม่ได้ยากนะครับ ก็มีแทบจะทุกปั๊มใหญ่ๆ คนชาร์จไม่ได้เยอะมากไม่ได้แน่นมาก ไม่ต้องต่อคิวอะไรมากมายนะ คือเท่าที่ผมไปเนี่ยคืออันไหนมันก็โล่งอันไหนก็มีว่างอันยังไม่เจอที่ว่าต้องต่อคิวหรือมันเต็มไหม ระหว่างเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่ชาร์จหรือว่าความสะดวกในการชาร์จเนี่ยตัดออกไปได้เลยสบายมาก มาดูข้อดีสำหรับผมที่ผมเช่ารถ ev หรือรถไฟฟ้ามาขับในทริปนี้กันนะครับ อย่างแรกก็คือบางครั้งคือเราลงไปซื้อของในซูเปอร์ซื้ออะไรนี่นี่แฟนกับลูกอยู่บนรถเราก็เปิดฮีเตอร์เปิดอะไรไว้โดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทรถได้รถก็ทำงานได้ปกติสองคือรถส่วนใหญ่ที่เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าหมดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการปล่อยมลพิษปล่อยควันอะไรเราก็น้อยลงค่าเช่ามันถูกลงนิดหน่อย แต่ก็ต้องวางแผนเรื่องการเดินทางนิดนึงว่าเช่นเราจะเช่นเราจะเดินทางต่างเมืองอย่างนี้เราก็ต้องขับรถขับได้เท่าไหร่กิโลกิโลก็ต้องแวะปั๊มไหนปั๊มไหนจอดไหนนานจอดไหนแป๊บเดียวเราก็ต้องมีการ plan กันมากขึ้นมันไม่เหมือนรถน้ำมันที่ว่าถ้าน้ำมันหมดปุ๊บใกล้หมดปุ๊บเราก็แค่หาปั๊มแถวๆนั้น มันก็ง่ายกว่าหรือความเคยชินไม่รู้นะ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมแล้วกันนะ ส่วนที่มันไม่เหมาะกับผมเลย ผมไม่เรียกว่าข้อเสียแล้วกันนะผมเรียกว่าส่วนที่ไม่เหมาะกับผมเลยนั้น ผมว่า ผมขี้เกียจ plan สำหรับการเดินทางของเรา เพราะว่า บ้านทุกหลังที่ผมเช่ามา เขาไม่ได้มีที่สำหรับชาร์จไฟฟ้า บางที่เขียนเลยว่าห้ามชาร์จรถ ให้ไปชาร์จที่ปั๊ม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาเราขับจากบ้านนี้ ไปอีกเมืองนึงถึงค่ำๆใช่ไหมกลางคืนเราไม่สามารถเสียบชาร์จได้ เราก็จำเป็นต้องขับรถออกไปชาร์จที่อื่น แน่นอนมันชาร์จเร็วอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบางครั้งคือเราเราไม่ต้องการไปอ่ะ แต่รถเราจะแบตหมดอ่ะ เราก็จำเป็นต้องไป ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อจะไปซื้อของหาซื้อของหาเรื่องซื้อของ สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเพื่อที่รถจะได้มีแบต มันก็โอเคกว่าถ้าสมมติว่าเราจอดที่บ้านแล้วก็เราเสียบชาร์จได้เลย แต่ว่าบ้านบางหลังมันก็มีให้ชาร์จนะครับ เช่นบ้านหลังที่ผมอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ให้ชาร์จเขามีที่ชาร์จอยู่ด้านนู้น แน่นอนว่าชาร์จไฟบ้านมันก็ไม่เร็วอยู่แล้วจริงไหมมันไม่ใช่ wall box ไงมันเสียบปลั๊กชาร์จ ดีมากถ้า เรา plan เรื่องสถานที่ บ้านพักที่มันมีที่ชาร์จมาด้วยในแต่ละครั้งในการเดินทาง เช่นทริปหน้านะ บ้าน A บ้าน B บ้าน C เนี่ย บ้าน A B C เนี่ย เราเลือกบ้านที่มีจุดชาร์จ อี วี เรียบร้อยเลย แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ได้ แบบเนี้ย ผมว่าโอเค สะดวก แต่สำหรับผม ผมขี้เกียจ plan เรื่องนั้น เพราะว่า อันนั้นไม่ใช่จุดหลักในการเลือก ที่พัก เพราะฉะนั้นเนี่ยทริปต่อไปผมก็จะเลือกเป็นรถไฟฟ้าหรือเป็นไฮบริด ไฟฟ้ากับน้ำมันเท่านั้น ผมก็คงยังไม่เลือกไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับแรก แต่ถ้าแน่นอนว่าไม่มีอะไรให้เลือก ผมก็จำเป็นต้องเลือกไฟฟ้านั่นแหละ ก็เป็นข้อมูลไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่ายังไง อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำหรือผมพูดอะไรผิดไป คอมเมนต์คุยกันด้านล่างเลย ด้วยความสุภาพนะ จะได้คุยกันสนุกสนุก คลิปนี้ก็มาแชร์เท่านี้แล้วครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้โห นี่จะลบสิบสาม โคตรหนาวเลย โอ้โห ดูสิ นั่น <laughs> กระจกเปิดไม่ได้ เดี๋ยวลอง มันพยายามมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเริ่มได้ละ ตอนนี้ข้างนอกแข็งหมดเลย โอ้ ได้แล้ว เมื่อคืน เอากระดาษเปียกไว้ในรถ เช้ามาใช้ไม่ได้ละ <laughs> แข็งเป็นก้อน นี่ นี่ โคตรเจ็บไป อี ดูดิ ดิดดิด <laughs> ที่กระดาษเปียก แล้วก็น้ำแข็งซื้อมาสามวันที่แล้ว ทิ้งไว้ในรถ เมื่อเช้าแม่ลูกยังกินอยู่เลย <laughs> ที่นี่น้ำแข็งไม่ละลาย